สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับ ทางช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้นะท่านผู้ชมเนาะเรามาที่วัดบ้านหลักนะท่านผู้ชม วันนี้มาเจองานขาวดำนะท่านผู้ชมเนาะ เขาเปิดเพลงนะท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้เราจะมาขอตัวเลขนะท่านผู้ชมเนาะกับแม่ตะเคียนทองเนาะ เราเข้ามาดูด้วยกันนะครับท่านผู้ชมคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปไม่ยาวนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าเขาจัดงานขาวดำที่นี่นะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะขอสามตัวตรงๆเลยนะแม่เนาะ วันนี้เนาะในคลิปนี้ นี่นะท่านผู้ชมพอโรยแป้งไว้นะท่านผู้ชม มองมาเห็นตัวเลขใช่ไหมท่านผู้ชม นี่นะท่านผู้ชมเนาะ เจ้าตัวเลขนะผู้ชมตรงนี้เนาะกับตรงนี้นะผู้ชม เดี๋ยวเรามาขอตัวเลขกันก่อนนะผู้ชมเนาะ ขอรูปนะแม่ตะเคียนสาธุ ขอสามตัวตรงๆนะแม่เนาะวันนี้มีงานขาวดำที่นี่ด้วย เขาเปิดเพลงนะท่านผู้ชมไม่รู้จะผิดกฎ YouTube หรือเปล่านะท่านผู้ชม ขอสามตัวตรงๆเนาะแม่เนาะวันนี้ก็จะถ่ายทำเป็นคลิปสั้นๆเนาะ อาจจะคลิปนี้อาจจะไม่ยาวนะท่านผู้ชมเพราะว่า เขาเปิดเพลงด้วยนะท่านผู้ชมแล้วเขาก็จัดงาน ขาวดำกันที่นี่นะท่านผู้ชม ขอสามตัวตรงๆนะแม่เนาะ ค่อยๆส่องไปด้วยกันนะท่านผู้ชม เห็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชม ตัวเลขมองเห็นแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นไหมท่านผู้ชม เดี๋ยวขอมองด้วยตาเปล่าก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นเลขเจ็ดเลขสองนะท่านผู้ชม ตัวหน้าเป็นเลขอะไรเนาะท่านผู้ชม ขอสามตัวนะแม่เนาะวันนี้เนาะ เห็นไหมท่านผู้ชม แอดมินจะมองด้วยตาเปล่าอีกรอบนึงนะท่านผู้ชม ตัวเลขที่มองเห็นนะท่านผู้ชมแล้วก็จะเป็นเลขสี่ห้าสองนะท่านผู้ชม สี่ห้าสองนะท่านผู้ชมเนาะ หรือจะเป็นเดี๋ยวนะท่านผู้ชมเราจะดูอีกรอบนึงเนาะ เป็นเจ็ดเห็นสองเห็นห้านะท่านผู้ชม สี่ห้าสองนะท่านผู้ชมหรือจะเป็นเจ็ดห้าสองก็ได้เหมือนกันนะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขที่อยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ สี่ห้าสองหรือเจ็ดห้าสองนะท่านผู้ชมสามตัวตรงๆเนาะเห็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชม ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ สี่ห้าสองนะท่านผู้ชมเนาะหรือจะเป็นเจ็ดห้าสองก็ได้นะท่านผู้ชม ก็ซื้อกลับกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าแอดมินก็จะบอกตัวเลขแค่นี้นะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็ซื้อตัด กันไปตัดกันมาเอานะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้คงจะถ่ายไม่ยาวนะท่านผู้ชม เพราะเขาเปิดเพลงเนาะที่นี่มีงานขาวดำกันนะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินก็คงจะถ่ายยาวไม่ได้เดี๋ยวอาจจะผิดกฎ YouTube นะท่านผู้ชม ตัวเลขที่เห็นก็จะเป็นสี่ห้าสองนะท่านผู้ชมนะหรือจะเป็นเจ็ดห้าสองก็ได้ด้วยเช่นกันนะท่านผู้ชม เพราะตัวเลขมันกึ่งๆนะท่านผู้ชมเนาะแอดมินก็จะตีตัวเลขให้แบบนั้นนะท่านผู้ชม ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะครับที่มีให้ทางช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับสามสามตัวเราก็ได้มาแล้วเรียบร้อยนะท่านผู้ชม วันนี้มีงานขาวดำนะท่านผู้ชมเนาะที่อยู่ภายในวัดนะท่านผู้ชม เห็นกันบ้างหรือเปล่าท่านผู้ชมตรงนี้เนาะ วันนี้เขาจัดงานขาวดำกันนะครับท่านผู้ชม สำหรับอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ทางช่องของเราพบกันบนช่องคนส่องเลขสำหรับคลิปนี้ เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ